ถ้าเราไม่รู้หลักการทำงานของระบบหม้อน้ำแบบปิด จะทำให้เราเข้าใจผิดนะครับผมว่าน้ำยามันน้อย แต่อันที่จริงแล้วมันคือปกตินะครับผม สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาทำการเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็น แต่วันนี้จะมาเน้น ไล่อากาศสูตรใหม่นะครับผม สูตรสอง สูตรสองจะง่ายฝ่าหรือว่าจะยากฝ่าสูตรหนึ่ง จะได้ค่ามาตรฐานใกล้เคียงกับของศูนย์ได้หรือไม่นะครับผม อันดับแรกที่เราต้องรู้ก่อนทำการไล่นะครับผม เราต้องรู้หลักการทำงานของเขานะครับผม อันนี้น้ำยาเขาจะอยู่ที่ระดับ L คือค่าปกตินะครับผม พอเวลาเราเปิดฝากระโปรงหน้ามา เราจะเห็นน้ำยาที่อยู่ในระดับ L เราจะคิดว่าน้ำยาของเขามันน้อยนะครับผม อันนี้คือค่าปกตินะครับผม ขณะที่เครื่องเย็นเขาจะอยู่ที่ระดับ L และพอขณะที่เครื่องร้อนเขาจะขึ้นไปที่ระดับ F จะไม่เกินขีด F นะครับผม จะอยู่ประมาณใต้ขีด F หรือว่าขีด F อาจจะเกินได้นิดหน่อยนะครับผม อันนี้คือค่ามาตรฐานนะครับผม แต่ถ้าเราไม่รู้ระบบการทำงานของระบบหม้อน้ำแบบปิด จะทำให้เราเข้าใจผิดนะครับผม พอเวลาเราเปิดฝากระโปรงหน้ามา เราจะเห็นน้ำยามันอยู่ระดับ L เราจะคิดว่ามันน้อย จะทำให้เราเปิดฝาถังพักเพื่อที่จะเติมน้ำยาเนี่ยนะครับผม ถ้าเราไปเปิดฝาถังพักตัวนี้ จะทำให้เป็นแบบนี้นะครับผม เนี่ย อันนี้ผมได้สอบถามเขาจากเจ้าของรถแล้วนะครับผม เขาได้เปิดฝาเป็นไปอย่างตามที่ผมคิดไว้นะครับผม เรามาสังเกตดูนะครับผม เปิดฝาถังพักน้ำตัวเนี้ย เพื่อที่จะเติมน้ำยาเข้าไป แล้วเขาก็เติมน้ำยาเข้าไป จะทำให้เกิดอะไรมั่งนะครับผม เพื่อนๆเนี่ยน้ำยาเป็นคราบเลยเปล่าครับผม เนี่ยน้ำยาเขาจะเป็นคราบเลย เพราะเขาใช้งานหนัก อากาศแรงดันอากาศในถังพักมันน้อยลง แต่ถ้าเปิดตอนที่เครื่องเย็นน่ะมันจะต่างกับตอนที่เปิดตอนที่เครื่องร้อน ถ้าเปิดตอนที่เครื่องร้อน น้ำเขาจะไม่ขึ้นลงเลย น้ำยาเขาจะไม่ขึ้นลง ไม่ว่าจะเครื่องเย็นหรือเครื่องร้อน น้ำยาเขาจะไม่ขึ้นลง แต่ถ้าเราเปิดในขณะที่เครื่องเย็นเพื่อที่จะเติมน้ำยาเข้าไปแบบนี้นะครับผม น้ำเขาก็ยังขึ้นลงอยู่นะครับผม แต่ถ้าเราเติมน้ำยาเข้าไปอีกทำให้อากาศมันน้อย เพราะว่าแรงดันอากาศเนี่ยมันจะดันน้ำยาให้ตรงนี้มันต่อกันตลอด ไอ้อย่างเราเร่งเครื่อง สองพัน รอบ สามพัน รอบ มันก็จะยุบมาแล้วก็จะต่อกันเลย พอเวลาเราผ่อนเร่ง แรงดันอากาศน้อยแล้วใช่ไหมครับผม และพอเวลาเขาใช้งานหนักวิ่งระยะทางไกลๆ จะทำให้การไหลเวียนของน้ำเป็นไปได้ช้าใช่ไหมครับผม จะทำให้น้ำมันร้อน น้ำมันร้อนแล้วมันก็จะโบตัวนี้ มาโบออกที่นี่นะครับผมเนี่ยเป็นคราบเป็นคราบน้ำยานะครับผมแรงดันตัวถังพักนี่มันก็ทำหน้าที่เหมือนกับปืนฉีดน้ำตอนที่เราเล่นสงกรานต์นะครับผมมันจะมีถังลมอ่ะเวลาเราปั๊มปั๊มลมแล้วพอเวลาเราฉีดน้ำมันจะแรงแต่พอเวลาลมในถังพักของปืนฉีดน้ำมันค่อยลง มันอ่อนลงนะครับผมเราก็จะฉีดน้ำได้ไม่แรงมันจะเป็นหลักการเดียวกับตัว ถังพักน้ำยาหม้อน้ำนี่นะครับผมเพราะเขาจะมีอากาศมาส่วนหนึ่งแล้วก็น้ำส่วนหนึ่งเป็นระบบหม้อน้ำแบบปิด สังเกตดีๆนะครับผมถังนี่ก็จะแบ่งไว้คนละครึ่งแต่ถ้ามันเกินขึ้นไปเยอะๆแสดงว่าแรงดันอากาศในถังพักมันก็จะน้อยลง และถังพักที่เขาออกแบบมาให้แตกต่างกันนะครับผม คือว่าเขาจะไม่ให้ในความคิดส่วนตัวนะครับผม เขาจะไม่ให้เราเข้าใจผิดนะครับผมพอเวลา ถังพักรุ่นเนี้ยพอเวลาน้ำยามันอยู่ที่ระดับ L มันเหลือนิดเดียว ส่วนมากแล้วจะทำให้เราเข้าใจผิดนะครับผมเขาเลยออกแบบมาให้ถังมันใหญ่และเห็นน้ำยาได้เยอะ ทีนี้แล้วก็ขีดจะสั้นลง แต่การทำงานจะเหมือนกันนะครับผมพอเวลาเขาร้อน เขาก็จะมาขึ้นที่ขีด F เนี่ย เขาก็กันไม่ให้เราเข้าใจผิดนะครับผมเราจะได้ไม่เข้าใจผิด อันนี้ยังเห็นน้ำยาอยู่และการไล่จะเหมือนกันนะครับผม เนี่ยอันนี้ภาพก่อนวิ่งนะครับผมจะอยู่ที่ระดับ L ก่อนวิ่ง อันนี้จะเห็นน้ำยาเยอะใช่ไหมครับผมแต่ว่าพอเวลาถ้าเป็นถังพักรุ่นนี้เราจะเห็นน้ำยาอยู่นิดเดียวจะทำให้เราเข้าใจผิดในความคิดส่วนตัวก็เลยออกแบบมาให้ต่างกันนะครับผมให้เห็นน้ำยาได้เยอะทีนี้เราจะได้ไม่เข้าใจผิดแล้วก็ไปเติมน้ำยาเปิดฝาตัวนี้เพื่อจะดีจะเติมน้ำยาเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับผมสูตรสอง ไล่ยังไง อันนี้จะได้ค่ามาตรฐานเลยนะครับผม ไม่ใช่ได้ค่ามาตรฐานนะครับผมเอาแบบใกล้เคียงดีกว่า บอกว่าค่าได้ค่ามาตรฐานเดี๋ยวมันจะเวอร์ไปนะครับผมผมเอาแค่ใกล้เคียงกับมาตรฐานที่เขากำหนดให้เลยเวลาที่เครื่องเย็นน้ำยาต้องอยู่ระดับ L พอเวลาที่เครื่องร้อนน้ำยาต้องขึ้นไปที่ขีด F แต่จะไม่เกินขีด F แต่หัวตรงนี้เวลาเราซื้อเราต้องดูขนาดบล็อกของเราด้วยนะครับผมว่าเป็นขนาดใหญ่ ประมาณหนึ่ง หนึ่งทับสองนะครับผม แต่หัวตรงนี้มันจะเป็นสามทับแปด เราต้องดูหัวที่จะมาเข้ากับบล็อกนี้ต้องเป็นหนึ่งทับสองนะครับผม มันจึงถึงเข้ากันได้เนี่ยนะครับ แต่ถ้าเป็นชุดบล็อกขนาดกลางสามารถที่จะเอาหัวตรงนี้มาไขได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะมีจำหน่ายใน Shopee Lazada นะครับผมตัวลดขนาด ประมาณสิบมิล สามทับแปด อันนี้ก็จะเป็นหัว หัวปั๊มของขวดยาสระผม เราเอามาแล้วก็หาสาย สายสายยางแบบนี้นะครับผม เสียบเข้าไปตัวนี้ เนี่ยนะครับผมเสียบเข้าไปในท่อ เปิดฝาเลยนะครับผม ดูว่าจะมีอากาศเสียงอากาศไหมนะครับ เราเปิดฝาตัวนี้แล้วเราก็ เอาตัวนี้ออกเลยนะครับผม คลายตัวนี้เลยนะครับผมตัวหม้อน้ำตัวปลั๊กหม้อน้ำ พอคลายตรงนี้เดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตน้ำจะขึ้นมา อันนี้พอเราปล่อยแล้วน้ำยามันจะมาเท่านี้แล้วนะครับผมเราถอดตัวนี้แล้วก็ถอดท่อเลยนะครับ ถอดตัวนี้แล้วก็มาถอดที่ท่อ ถอดที่ท่อเนี่ยนะครับผม แล้วก็เอามือหมุนหมุน หมุนหมุนออก ใช้หมุนหมุนนะใช้หมุนหมุนแล้วก็ดึงนะครับผมไม่ใช่ว่าหมุนอยู่กับที่นะครับผมถ้าหมุนอยู่กับที่ก็หมุนทั้งวันนะครับผม เนี่ยนะครับผม เราหมุนหมุนแล้วดึงออก ดูดน้ำยาออกให้อยู่ในระดับ L แต่สูตรนี้มีข้อแม้อยู่ว่าเครื่องต้องเย็นจริงๆนะครับผม โดยการจอดข้ามคืนแล้วมาเรามาเปลี่ยนถ่ายตอนเช้า ไล่อากาศตอนเช้านะครับผมพอปั๊มไปได้สักระยะเราเมื่อยเราก็ชักสายได้นะครับผมให้น้ำยามาก่อน อย่าไปใช้ปากดูดขึ้นมานะครับผมเพราะว่ามันมีสารเคมีด้วยนะครับผม อันนี้พอเราเมื่อยแล้วเราก็ชักสายได้เลย ชักสาย ให้มันไหลลงขวด ชักสายเงี้ยนะครับผมตรงข้อต่อ เราขี้เกียจมาปั๊ม ดูดไปเรื่อยๆก่อนดูดไปให้ถึง L นะครับผมเนี่ยนะครับเพื่อนๆเราก็เติมน้ำยาเข้าตรงถังพักนะครับผมให้ได้ระดับ L อย่างในรูปเนี่ยนะครับผมให้ได้ระดับ L แบบนี้นะครับใต้ขีด L หรือว่าขีด L ก็ได้นะครับผม อันนี้นะครับเนี่ย และสำหรับที่เพื่อนๆที่กำลัง ที่เปลี่ยนถ่ายนะครับผมที่เปลี่ยนถ่ายน้ำยาใหม่ เราก็ใส่ไปในถังพักเนี่ยนะครับผม รอจนใส่ไปเรื่อยๆนะครับผม ให้ได้ในระดับ L แบบนี้นะครับผม แล้วก็ รอทิ้งไว้รอจนเขาไม่ยุบ ไม่ยุบแล้วนะครับผมเราทิ้งไว้สักประมาณสิบนาทีถึงยี่สิบนาทีพอเวลาเราดูแล้วอ่ะ มันไม่ยุบแล้ว แล้วมันนิ่งแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่าระดับ L เราก็เติมให้ได้ระดับนี้นะครับผม ระดับในภาพเนี่ยนะครับผม ให้ได้นะประมาณขนาดนี้ครับผมใต้ขีด L เล็กน้อยถ้าในถังของ Vigo ก็จะประมาณขนาดนี้นะครับ ใส่ได้ในระดับนี้ก่อนนะครับแล้วก็ปิดฝาเลยนะครับผม ปิดฝาถังพักเราหมุนมาให้สนิทนะครับผม ให้ล็อกไปเลย สำคัญนะครับผมจุดเนี้ยจุดที่เราต้องใส่ให้ถึงจุด L เนี่ยนะครับผมเอานิ้วโป้ง ดันท่อยางไว้ แล้วเอานิ้วชี้รอไว้เลย จุดนี้ Revo ก็ทำเหมือนกันนะครับผม Revo หรือว่าที่เป็นระบบหม้อน้ำแบบปิดก็ทำเหมือนกันนะครับผมเราต้องชักสายออกมาน้ำมันจะลงง่ายนะครับผมแต่ฝาถังพักต้องปิดไว้นะครับน้ำยาเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับผมตัวข้างถัง เนี่ยครับผมปิ้นออกแล้ว แล้วเราก็สวมเลย เนี่ยสวมเข้าไปเลยนะครับผม นี่เพื่อนๆสังเกตจุดนี้นะครับน้ำมันต้องเต็มท่อแบบนี้ น้ำยามันต้องเต็มท่อแบบนี้นะครับผม แล้วก็ล็อกเข็มขัดเลยนะครับผมใส่ล็อกสายตัวนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกถึงจุดความแตกต่างระหว่างระบบหม้อน้ำแบบปิดกับระบบหม้อน้ำแบบเปิดนะครับผม แล้วเราเวลาเราล็อกสายนะครับผมเพื่อนๆต้องล็อกให้ตรงกับรอยเก่าของเขานะครับผม คือว่ามันจะได้สนิทแน่นเพราะถ้าเราไปล็อกทับไอ้รอยที่ไม่ใช่รอยเก่าอ่ะ ไอ้สปริงที่มันกดอ่ะมันจะกดได้ไม่แน่น มันจะทำให้น้ำรั่วออกได้นะครับผม เนี่ยนะครับผมน้ำยาก็จะเต็มรู อืมไม่มีอากาศแล้วนะครับก็บีบท่อไล่อากาศนิดนึงนะครับผมดูเขาลงอีกว่าเนี่ยนะครับผมเราก็ปิดเลย ปิดตัวหม้อน้ำนี้ได้เลย แล้วก็ดูรอย mark จุดต่างกันก็คือตรงนี้เองนะครับผม โดยปกติแล้ว ถ้าเป็นระบบหม้อน้ำแบบเปิด ปกติแล้วตรงนี้เขาจะไม่ไอ้นั่นใช่ไหมครับผมเขาจะยังไม่ปิด เขาจะไล่จนฝาอากาศหมด ใช่ไหมครับผมรอให้อากาศมันหมด ถ้าเป็นระบบเปิดนะครับผม ก็ต้องไล่ตัวนี้ให้อากาศหมดแล้วเราก็เติมน้ำไปจนมันเต็ม พอมันเต็มแล้วอากาศหมดเราก็ปิดแต่ถ้าเป็นระบบปิด ระบบปิดนะครับผมพอใส่ ตัวที่ถังพักได้ระดับ L แล้วอ่ะ เราก็มาเติมตรงนี้ให้เต็มท่อเต็มท่อตรงนี้นะครับผมให้เต็มคอท่อแบบนี้นะครับและตรงนี้ต้องเต็มรูเลย และไม่มีอากาศเราก็ปิดเลย จุดนี้นะครับผมจุดสำคัญเลยแล้วก็สตาร์ทเครื่อง เราไม่ต้องไปไล่อากาศแล้วนะครับผมเดี๋ยวระบบเขาจะไล่เอง เพราะมันเป็นระบบหม้อน้ำแบบปิดเราก็ต้องปิดตัวนี้ ความแตกต่างอันนี้ล็อกมาให้ถึงรอย mark นะครับผม นี่รอย mark ของผมซีดแล้ว เพราะว่าทดลองแล้วก็ทดสอบหลายรอบนะครับผมไล่ไปไล่มาไล่จนหูชานะครับผมเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับผมว่าไล่ยังไงหูชึงชา อันนี้คือว่าเสร็จแล้วเนี่ย สูตรสองนะครับผม อย่างนี้คือว่าเสร็จแล้ว เคล็ดลับมันอยู่แค่ตรงนี้เองนะครับผม แต่มีข้อแม้อยู่ว่าเครื่องต้องเย็นนะครับผม เย็นข้ามคืนยิ่งดีนะครับผม เดี๋ยวทีนี้ก็จะมาลุ้นกันนะครับผมว่า พอเวลาเราสตาร์ท วาล์วน้ำมันเปิดนะครับผม น้ำเขาจะต้องขึ้นมาถึงขีด F ก็คือว่าถ้าขึ้นมาถึงขีด F แสดงว่าไอ้ที่ผมคิดแล้วก็วิเคราะห์ ถูกต้องนะครับผม สูตรสองก็คือว่าใช้ได้สมบูรณ์สมบูรณ์แบบเลยนะครับผมเป็นเคล็ดลับเลยนะครับ อุณหภูมิของเขาอ่ะไอตัววาล์วน้ำมันจะเปิดที่ สี่สิบ นาทีนะครับผม สามสิบ นาทียังเปิดไม่สุดดี ถ้า สี่สิบ นาทีเปิดสุดนะครับผม อันนี้ผมให้ดูเวลาก่อน อันนี้เอาเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ดสามห้า นะครับผม ถ้าครึ่งชั่วโมงก็เที่ยงนะครับผม ถ้า สี่สิบ ก็คือเที่ยง เที่ยงกับสิบนาทีนะครับผม สตาร์ทเลยนะครับ อันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ เริ่มสตาร์ทแล้วครับผม อยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศา แล้วก็ตัว ตัวเข็มนะครับผม ยังอยู่ข้างล่างอยู่ เราดูไว้ เราต้องให้อยู่เที่ยง เที่ยงสิบ ถ้าเที่ยงสิบนาทีก็เท่ากับสี่สิบนาทีนะครับผม แล้วมาดูวาล์วนะครับผม เอ่อ มาดูอุณหภูมิ อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับผม อยู่ที่ water temp เจ็ดสิบเจ็ด องศานะครับผม อันนี้ สามสิบ นาทีนะครับผม แล้วก็ ตัว เข็ม จะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับผม รู้สึกว่าเข็มของผมจะอ่อนนะครับผม ตอนที่ถอดซ่อมเรือนไม้ไปนะครับผม รู้สึกว่าผมจะตั้งอ่อนไป อันนี้จะอยู่ประมาณเกือบกึ่งกลางนะครับผม อยู่ช่วงกึ่งกลาง เนี่ยนะครับผม ผมซูมให้ดู อยู่ประมาณขนาดนี้นะครับผม แล้วก็อุณหภูมิ water temp อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด องศานะครับผม เรามาดูที่ตัวหม้อน้ำนะครับผม ตัวถังพักว่าน้ำยาเขาสูงขึ้นแค่ไหนนะครับผม เนี่ยนะครับผมเพื่อนๆ เห็นแววแล้วนะครับผม แววบรรเจิดออกมาแล้วนะครับผม เกือบถึงขีด F แล้วนะครับผม เนี่ยนะครับเพื่อนๆ ครบ สี่สิบ นาทีแล้วนะครับผม ดูอุณหภูมิที่ water temp นะครับผม อยู่ที่ แปดสิบสี่ องศานะครับผม สี่สิบ นาทีจะได้ แปดสิบสี่ องศาแล้วดูที่เข็มนะครับผม ที่เข็มก็จะประมาณขนาดนี้นะครับ แปดสิบสี่ เรามาดูที่ตัวหม้อน้ำถังพักกันนะครับผมว่าขึ้นไปถึงขีด F หรือเปล่านะครับผม เนี่ยนะครับผม ระดับน้ำยาของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ใกล้ขีด F พอดีเลย เท่ากับใกล้เคียงกับระดับมาตรฐานที่ศูนย์เขาไล่ให้เราเลยนะครับผม ถือว่าเทียบเท่าได้เลยนะครับผม เอาเป็นใกล้เคียงดีกว่านะครับผม เนี่ยนะครับเพื่อนๆดับเครื่องและสักพักประมาณสิบกว่านาทีเนี่ย เริ่มลงมาแล้วนะครับผม เริ่มลดลงแล้วเดี๋ยวเราต้องดูตอนเช้าอีกทีนะครับผมว่าไปอยู่ที่ระดับ L หรือเปล่านะครับผม ถ้า เนี่ยนะครับเพื่อนๆอันนี้คือเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องแล้วออกไปใช้งานนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่าน้ำยาจะขึ้นถึงขีดไหนนะครับผมจะถึงขีด F หรือไม่นะครับผม อันนี้จอดข้ามคืนแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูการทำงานของน้ำ ตรงนี้ก็ ออกเต็มคออยู่นะครับผม ยังเต็มช่วง ในท่อเนี่ย ในท่อนี้ยังมีน้ำยาอยู่นะครับผม น้ำยายังยังต้องเต็มคอท่อแบบนี้ขณะที่เครื่องเย็น เนี่ยนะครับเพื่อนๆหลังจากที่วิ่งไปใช้งานมานะครับผมสิบกว่ากิโล อุณหภูมิอยู่ที่แปดสิบห้าองศานะครับผม แล้วก็ตัว ม่านวัด อยู่ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูที่หน้าเครื่องกันนะครับผมว่า อุณหภูมิ เอ่อดูที่ระดับน้ำยาหม้อน้ำแล้วก็จะดูการทำงานเวลาที่เครื่อง เครื่องร้อนทำงานนะครับผม ผมเปิดฝากระโปรงจุดนี้ได้แล้วนะครับผมเครื่องเย็นก็จะอยู่ที่ระดับ L และพอเวลาที่เครื่องร้อน ใช้งานมาแล้วเครื่องร้อนไปอยู่ที่ระดับ F ใต้ขีด F ข้างล่างนะครับผม เนี่ย แล้วก็ น้ำยาตัวนี้ ยุบลงมาหน่อยนะครับผมเพราะวาล์วน้ำเปิด แต่ตรงที่ ระหว่างตรงคอท่อ ในรูเนี่ยครับผมยังมีน้ำยาอยู่ ตรงคอท่อ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องให้ดูนะครับผมว่าการทำงานของ เอ่อ แรงดันอากาศในถังพักนะครับผมเดี๋ยวดูการทำงานของแรงดันในในถังพักนะครับผมเราต้องดันให้น้ำยาตัวนี้ต่อกัน แต่ตอนนี้ยังเต็มคอท่ออยู่นะครับผม อากาศที่อยู่ในถังพักนะครับผมเขาต้องยันให้น้ำยาต่อกันตลอด คือการทำงานเดี๋ยวผมจะปิดเครื่องก่อนนะครับผม แล้วดูว่ามันต้องเต็มคอท่ออีก ปิดเครื่องก่อนนะครับ เพิ่งดับเครื่องนะครับผมน้ำยายังอยู่ที่เนี่ย น้ำยายังอยู่เท่าเดิมนะครับผมต้องเต็มคอท่อแบบนี้ คือการทำงานของแรงดันอากาศในถังพัก พอเวลาเราเร่งเครื่อง สองพัน รอบ สามพัน รอบน้ำยาก็จะลด ลดลงใช่ไหมครับผมและแรงดันอากาศนะมันจะดันให้น้ำต่อกันตลอดเราเติมเข้าไปมันจะได้แค่ในระดับ L แต่จะมีข้อแม้อยู่ว่าคือว่าเราต้องเติมตอนที่เครื่องเย็นจอดข้ามคืนแล้วนะครับผมแล้วเรามาเติมปกติแล้วน้ำยาจะไม่ค่อยยุบนะครับผมถ้าไม่เกิดอาการรั่วสังเกตที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมว่าเราไล่ระบบน้ำสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นะครับผมสูตรสองเนี่ยนะครับผมเราถอดฝาจุกยางมานะครับผมถ้าแรงดันอากาศในถังพักมันไม่สมบูรณ์มันอ่อนไปนะครับผมถ้ามันน้อยไปอ่ะพอเวลาเราวิ่งใช้งานระยะทางไกลๆหรือว่าใช้งานหนักๆเนี่ยนะครับผมตรงปากคอท่อเขาเนี่ยมันจะมีคราบน้ำยาสีชมพูติดแต่อันนี้ไม่มีแสดงว่าระบบสมบูรณ์นะครับผมถ้าไม่สมบูรณ์มันจะมีคราบน้ำยาสีชมพูตรงเนี้ยติดที่ปากคอท่ออย่างหนึ่งนะครับผมมาสอบถามเกี่ยวกับว่าเออใช้น้ำยากี่แกลลอนนะครับผมอันนี้ของผมยังใช้แค่สองแกลลอนอยู่นะครับผมตกประมาณหกลิตรกว่าทดสอบแล้วทดลองแล้วต้องหลายรอบมันก็ยังอยู่เท่าๆเดิมอยู่นะครับผมทั้งหกมั่งทั้งอะไรมั่งก็ยังไม่เกินสองแกลลอนใหญ่ยังไม่เกินเหลือประมาณลิตรกว่าถ้าเราเปลี่ยนถ่ายตามระบบมันจะพออ๋ออันนี้ไหนๆแล้วก็ขอพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับวาล์วน้ำและน้ำยาหล่อเย็นนะครับผม น้ำก็รู้อยู่แล้วนะครับผมน้ำไม่ถูกกับพวกโลหะ ตัววาล์วของเขาเนี่ยตัวสปริงจะเป็นโลหะ ถ้าเราใช้น้ำน้ำน้ำธรรมดาหรือว่าน้ำที่ผสมที่ไม่ใช่น้ำยาคูแลนต์ที่ไม่ใช่น้ำยาหล่อเย็นแท้ๆเนี่ยนะครับผมน้ำตัวนี้จะไปทำให้วาล์วไอสปริงเป็นสนิมและวาล์วน้ำจะตายจะไม่เปิด การทำงานของเขานะครับผมคือว่าเขาจะพอมันโดนน้ำร้อนเครื่องยนต์เราร้อนแล้วนะครับผมจะทำให้สปริงตัวนี้อ่อนพอสปริงตัวนี้มันอ่อนตัวลง จะทำให้วาล์วน้ำมันเปิด แล้วบวกกับตัว ถังพักน้ำของเราจะมีแรงดันของอากาศดันน้ำให้เข้าเข้าสู่ระบบได้เร็ว น้ำมันจะส่งผลเสียคือว่าถ้าวาล์วน้ำตาย วาล์วน้ำตัวนี้เป็นสนิมแล้วทำให้วาล์วน้ำตายมันไม่เปิดเขาเรียกว่าวาล์วน้ำตายนะครับผม จะทำให้ไม่ปล่อยน้ำยาหล่อเย็นเข้าไปในห้องเผาไหม้นะครับผม ในห้องเครื่อง จะส่งผลทำให้เครื่อง heat overheat ที่เครื่องร้อนจัดนะครับผม จะทำให้ฝาสูบโก่งได้นะครับผม แล้วก็ขอฝากถึงลูกหลานนะครับผม ถ้าจะเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหล่อเย็น ขอให้เน้นเป็นน้ำยาแท้นะครับผม อย่าเอาน้ำมาผสม เพราะจะทำให้เกิดตะกอนตะกัน รถเป็นแสนยังซื้อได้ อย่าใส่ใจแค่น้ำยาสองแกลลอน ฝากถึงลูกหลานนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ